พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะพบกันเป็นคลิปที่2นะคะเป็นวันอังคารใส่เสื้อสีชมพูนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะหากท่านใดสนใจสินค้าอะไรทักทายกันเข้ามานะคะวันนี้คลิปนี้เราก็จะมาเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะสวยๆนะคะใหม่ทุกผืนเลยนะคะ คลิปผ่านๆมานะคะวรดาขายออกไปหมดแล้วนะคะอันนี้มาใหม่วันนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านอยากได้ผ้าคลุมไหล่สวยๆเนื้อดีๆราคามาตรฐานนะคะเราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะปกติแล้วผ้าตรงนี้ต้องขาย599นะคะ599นะคะแต่วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะจัดโปรสุดๆนะคะสินค้าของเราจัดโปรให้ท่านเพียงผืนละ550นะคะค่าส่ง50 บาทต่อ1รอบนะคะวันนี้เพื่อเป็นการให้ท่านได้เลือกสินค้าดีๆแล้วฝนก็กำลังจะตกวรดาจะสตาร์ทให้ท่านเลยอันนี้มีผืนเดียวนะคะหากท่านใดสนใจเอาไปฝากไปต้อนเชิญได้นะคะสีม่วงนะคะสีม่วงนะคะ สีม่วงงามมากของคำ หอมหอมเห็นไหมคะอันนี้วรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ550 บาทนะคะต่อ1ผืนนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะสวยงามมากเนื้อผ้าแน่นดีนะคะตัวนี้รับรองเนื้อผ้าของวรดาเนื้อแน่นคัดเกรดมาแล้วนะคะเราจะคัดผ้าแต่ละผืนละผืนนะคะวรดาจะไม่ซื้อของเหมาของรวมนะคะเพราะว่าวรดา เอาแบบ ที่แบบว่าชัดเจนนะคะเราส่งไปแล้วไม่ต้องมีตำหนิกันนะคะว่าผ้าสวยผ้าไม่สวยนะคะเราให้ท่านพิเศษเลยนะคะ550 1/550นะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะสินค้าของเราโอเคเห็นไหมคะทั้งใหญ่ทั้งยาวได้เลยนะคะสินค้าของเราโอเคเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะอันนี้ number 1 550นะคะต่อมาจะเป็น number 2 3ทีโทนเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะตัดเสื้อก็ได้เอาไปห่มก็สวยนะคะจัดโปรให้ท่านนะคะจากผืนละ900นะคะเพียง550 บาทนะคะ2/550นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไรก็โอเคนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะอันนี้เป็นผ้าคามสีตะกอแน่นอนเลยนะคะสีคามเข้มนะคะไม่ใช่สีคามเคมีนะคะท่านดูดีๆนะคะน้ำมองมานี่สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากนะคะ550เท่านั้นนะคะมีผืนเดียวนะคะโอเคแล้วมาผืนที่3นะคะอันนี้ก็สวยค่ะเป็นสีเข้มคามเข้มเลยนะคะเราก็จัดโปรให้เหมือนกันลายเสียบสวยงามนะคะลายเสียบนะคะ550 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะคะ3/550นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านอยากได้สินค้าไปฝากไปต้อนก็มารับไปเลยนะคะไม่ผิดหวังนะคะเรามีกล่องขายให้ด้วยกล่องใบละ30 บาทนะคะกล่องใส่ตัวนี้แต่เราจัดโปรเพียง25 บาทเท่าต้นทุนนะคะเป็นกล่องใหญ่นะคะท่านอยากใส่กล่องก็บวกราคากันเข้าไปแต่เฉพาะผ้า550 บาทค่าส่งรอบละ50 บาทสวยจริงๆนะคะงามสีเข้มอันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะอันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะงามงามจริงๆนะคะนะคะความเข้ม สีน้ำทะเลเห็นไหมคะท่านดูสวยนะคะ ดูช่อดูเชิงนะคะ สวยงามนะคะ ผ้าทุกผืนนี้วรดาเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ เลือกมาสวยๆเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ550 บาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้ number 4นะคะ4/550นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากเอาไปฝากไปต้อนก็โอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อท่านได้ใช้สินค้าของร้านเรานะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ number นะคะ นี่งามมากนะคะ สวย550นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านสนใจอะไรทักมาเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาววันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านสุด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 ซุปเปอร์สุดเลยนะคะ550นะคะ550เป็นผ้าสีตะกอนเนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มยกช่อยกดอกนะคะหากท่านสนใจทักมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ดูลายนะคะ สีครามน้ำทะเลนะคะ สีครามน้ำทะเลสไลด์3 ทีโทนนะคะ อันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หากท่านอยากไปฝากไปต้อนก็เชิญนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ จัดโปรเพียง550 number 6นะคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนได้เลยนะคะ สินค้าของเราสวยจริง ๆนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าเราสวยสินค้าเราดีเนี่ยค่ะ ดูลายเสียบนะคะลายเสียบงามมากนะคะ number 7นะคะ number 7 7-Eleven นะคะ หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามา หากท่านอยากได้สินค้านะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ ชัดเจนนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชม ขอให้ท่านเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เรามีแท้แน่นอนนะคะ number 7 550 บาทนะคะ ลายงามมากนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ เหลืองสวยงามมาก ช่วงนี้ทาง ราชการก็ให้ใส่สีเหลืองนะคะ ท่านเอาไปตัดได้เลยนะคะนี่ค่ะ สีเหลืองลายดอกอินทนิลเหลืองนะคะ สวยงามท่านดูดีๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยมากนะคะ550 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ550เท่านั้น วันนี้เรามีจัดโปรให้ท่านวันนี้เรามีของสวยๆงามๆให้ท่านแน่นอนนะคะเพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวดูสีเหลืองสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะเห็นไหมคะ โอเคนะคะ เรามาต่อนะคะเมื่อสักครู่เพราะว่ามีลูกค้าโทรมาเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยค่ะ ลายมงกุฎนะคะ ตัวนี้ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 9นะคะ เราจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ550 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ550 บาททั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ สินค้ามาเยอะนะคะ วันนี้ มีหลายผืนนะคะ เมื่อสักครู่ลูกค้าโทรมาก็คุยกับลูกค้าไปนะคะ โอเคนะคะนี่สวยค่ะ ต่อมาเป็น number 10นะคะ อันนี้สีเหลืองนะคะ เหลืองแต่เหลืองอมส้มนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเหลืองอมส้มสวยนะคะ ออกส้มหน่อยหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะลายงามนะคะ นี่ลายงามนะคะ ลายงามลาย สวยค่ะ ลายสวยจริง ลายมัดหมี่อย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จัดโปรให้ท่านนะคะ550 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สวยนะคะ550 number 10นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนงามมากนะคะ แต่ละลายสวยนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number 11 อันนี้ก็โอเคนะคะ สวยนะคะ สวย number 11นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ สินค้ามาวันนี้งามมีแต่ลายงามๆอันนี้เป็นลายเสียบสับปะรดนะคะนี่ค่ะ ลายมงกุฎยาวนะคะ เสียบสับปะรดเรียกง่าย ๆ กันนะคะ ท่านสนใจผืนไหนเบอร์ไหนแคปมาเลยนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องอ่านลายก็ได้ เราดูว่าเราชอบผืนไหน number ไหนก็เอาอันนั้นละค่ะสิ่งที่เราชอบก็สวยสวยทุกลายนะคะ สินค้าของเราไม่มีตกเกรดสินค้าของเราไม่มีตกเทรนนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ ที่เราเลือกมาสวยจริง ๆ สวยมากนะคะ เราเลือกมาต้องสวยนะคะ ถ้าไม่สวยเราไม่เอาเข้ามานะในช่อง YouTube ของนะคะนี่ อมม่วงนะคะลายขอข้อเกี่ยวข้อพญานาคลายต้นตำรับนะคะเนี่ยค่ะสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ number 12 550 บาทนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละ 900 บาท แต่เราก็ยังจัดโปรให้ท่านตลอดนะคะ ในราคา 550 บาทเนาะวันนี้เรามีจริงพร้อมขายเรามีแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้ท่านทุกๆคนเลยนะคะ ท่านใดเข้ามาก็จัดโปรให้ทุกคนเลยนะคะ 550 บาทนะคะ แล้วเรามีลายเดียวกันเลยนะคะ นกยุงจริงๆไม่ได้อยู่แล้วนกยุงมาแพงกว่าผืนละ30 บาท แต่วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ 550 เช่นกันนะคะ ธรรมดานกยุงนี่ขายไม่ได้ลายพิเศษ แต่วรดาก็อยากให้ท่านอันไหนที่ลดหลั่นได้วรดาก็ขายนะคะวรดาจะไม่ จำกัดนะคะว่าสินค้าของเราต้องยืนราคาเดิม แต่ก็ขอความเมตตาถ้าอันไหนช่วงปรับขึ้นแล้วก็ขอขึ้นนะคะ มีแม่ๆบางคนก็จะชอบโทรมาต่อว่าว่าเราปรับราคาขึ้นไม่เราไม่ได้ปรับราคาขึ้น ตัวเราเองนะคะ มันอยู่ที่สินค้าแล้วอยู่ที่แม่กี่ทอเราก็ต้องขยับไปตามเนื้อผ้านะคะ ขยับไปกลางเศรษฐกิจเนาะนิดๆหน่อยๆก็คงอนุโลมต่อกันนะคะ550อยากขายนะคะ อยากขายอยากขายนะคะ อยากขายมากนะคะ550อันนี้บัมเบอร์14นะคะ สินค้าคลิปนี้เยอะมากเลยนะคะ มีแต่ผืนงามๆหรือเยอะๆทั้งนั้นเลยนะคะ จัดโปรให้ท่าน550นะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ทักมาเลย number 14ลายนกยุงลำแพนเนาะสีชมพูทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยงามมากนะคะ สวยงามมากยังไงก็ไม่ได้นะคะ แต่วรดาก็อยากให้ท่านนะคะ รับไปเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลายกวาง ลายกวางต้องขายผืนละหมื่นเป็นพันเลยนะคะ ที่อื่นนะคะ แต่วรดาก็ให้ท่านนะคะ ให้ท่านไปเลยนะคะ550ท่านใดสนใจมีผืนเดียวเท่านี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะ ต้องรอล็อตหน้านะคะนี่ค่ะ สวยนะคะ 550 บาทนะคะ สวยแท้แน่นอนงามมาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆนะคะนี่ค่ะใหญ่ยาวมากเลยนะคะ ใหญ่ยาวมากจริงๆนะคะ ตัวนี้ใหญ่ยาวมากนะคะลายกวางวรดาก็นะคะ เราจัดโปรให้ท่านทุกคนทุกคลิปนะคะหากท่านใดเข้ามาก็มาดูมาชมนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย อย่างอยู่ตัววรดานี่ก็โอเคขายนะคะ 550 บาทเช่นกัน ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สุดท้ายในคลิปนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกคนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามจังหวัดสกลนครค่ะ